มันมาอีกแล้ว มาได้ไหมมาได้ไหมเฮ้ยอู้เราโดนกัดเราโดนกัดเอาละครับทุกคนวันนี้ผมต้องเอาชีวิตรอดในร้านสะดวกซื้อที่มีแต่เหตุการณ์แปลกๆโดยเฉพาะพนักงานในร้านสะดวกซื้อนั้นมาดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้กี่คืน เอาทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วนะ มีอะไรบ้างเนี่ยเหมือนว่าเราต้องเอาชีวิตรอดได้นะอุ้ยตรงนี้มีกระป๋องน้ำด้วยแฮมเบอร์เกอร์อาหารมีหลอดอาหารข้างล่างมีหลอดเลือด เราต้องเก็บไป มีมีด มีกระสุนปืนด้วยนะทุกคนแต่เรายังไม่มีปืนไฟฉายน่าต้องใช้ เฮ้ยเราเก็บไม่ได้เรามีแต่มีด เอ๊ะเราตีพนักงานไม่ได้ เราต้องหาที่หลบภัยก่อนทุกคนอันดับแรก pick up เลย เราขึ้นไปอยู่ที่สูงดีไหมผมว่าเราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูง เอ้าเราวางข้างบนไม่ได้เหรอ หรือเราควรหลบในนี้ไหม นี่ทุกคนเราเอาไม้มาปิดไว้อย่างนี้ได้ไหม แล้วกดวางยังไง ปึ๊บนี่เราวางได้แล้ว เราเอาไม้มาวางไว้ก่อน ปิดไว้อย่างนี้ไม่ให้ตัวข้างนอกเข้ามา ตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าพนักงานพวกนี้มันจะกลายเป็นซอมบี้นะทุกคน งั้นเราต้องทำฐานที่มั่นของเราไว้ มีตรงไหนอีกอะมีรังด้วยหรือเราจะขึ้นไปชั้น2ดิ เราขึ้นไปชั้น2ไหมทุกคน เวลาคืนแรกเวลาวันแรกจะหมดแล้วตอนกลางวัน เราขึ้นไปชั้น2โอเคเราขึ้นไปชั้น2แล้ว แต่ว่าเจ้าพวกนั้นจะขึ้นมาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าเราปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าไม่ให้เจ้าพวกนั้นขึ้นมา เราเก็บ ได้ไหมเก็บถังนี้ได้ไหม อันนี้เราเก็บขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนไม่ให้มันปีนขึ้นมาได้ เก็บขึ้นมา วางตรงนี้มีโซฟาด้วย เราเอาโซฟามากั้นไว้ จะหมดเวลาคืนนี้แล้วอุ้ยตรงนี้มันน่าจะปีนขึ้นมาได้นะ เราปิดไว้อย่างนี้เลยไม่ให้มันปีนขึ้นมา ทุกคนเวลากลางคืนแล้ว แย่แล้ว แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยกลางคืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ คนมันขึ้นมาได้ไง เราตีมันได้ไหมเฮ้ยมันขึ้นจากฝั่งนู้น มันขึ้นมาจากข้างหลังเรานะ ฆ่ามัน นี่มันขึ้นจากฝั่งนี้เราต้องเอากล่องมาบังฝั่งนี้ไว้ ปึ๊บ เอากล่องมาบังไว้ไม่ให้มันขึ้น โอ้แล้วมืดมากกลางคืนเราไม่มีไฟฉายด้วยดาบของเราใกล้จะพังแล้วอาหารเราจะหมดกินเราต้องกินอาหารกินน้ำอุ้ยกินน้ำเพิ่มมา 100% เลยนะหรือเราควรลงข้างล่างไหมทุกคนไปหาของมีตัวอะไรแถวนี้อีกไหมตรงนั้นมีไฟฉาย เราควรลงไปเอาไหมหรือว่า รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอหมดคืนแรกก่อนดีกว่ารู้สึกคืนแรกพนักงานยังไม่ค่อยเยอะนะ ลงเลยมีคนไหม ไม่มี เปิดไฟ โอ้ยังไม่ค่อยมีคนแฮะคืนนี้ เราไปหาอย่างอื่นกันดีกว่าอาหารเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บก็ได้ อุ้ยอุ้ยตัวไรอะตัวไร วิ่งมาทำไมอะ เราปีนขึ้นข้างบนเขาจะตามอุ้ยเขาตามมาได้ทุกคน เราขึ้นมาบนนี้เขาจะตามมาได้ไหม ตอนเช้าแล้วทุกคนแต่รู้สึกว่าบนนี้เขาจะตามมาไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวขึ้นต่อไปเรามาแอบบนนี้ดีกว่า ผมว่าเราเปลี่ยนฐานที่มันดีกว่า เอาเป็นข้างในนี้แทน อ้าวเราเข้าไม่ได้อะข้างในเนี่ย มีโทเค็นด้วยโทเค็นไม่ทำอะไรได้วางก่อน เข้าจากทางนี้ ทางนั้นกระโดดขึ้นไม่ได้นะเดี๋ยวเราเข้าจากทางนี้ เอ๊ะทำไมทางนี้เข้าไม่ได้ล่ะ โอ้เอ้ยเราดูว่าเข้าได้ แต่ชั้น2เราใช้ได้นะทุกคน เราแค่ต้องหาอะไรปิด อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ใช่ชั้นนี้นี่เมื่อกี้เรามาจากชั้นไหนอะ เดี๋ยวเราเอาตู้มาไว้ก่อนเอาตู้มากันไว้ เอาตู้ไปกันชั้น2ไว้ แต่ปัญหาคือเราจะขึ้นชั้น2ยังไง อึ๊บอึ๊บ ตรงนี้ขึ้นได้ โอเคเอาตู้มาวางชั้น2ไว้ นี่ อึ๊บซอมบี้น่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะแบบนี้ ไม่รู้เขาเป็นตัวซอมบี้หรือเป็นตัวอะไรกันแน่อะ ทำไมดูแปลกๆแล้วเก็บอาหารไปด้วย เราไม่มีอาวุธเลยโอ้ตรงนี้มีแผ่นเหล็ก เราต้องทำอย่างไรก็ได้ให้เขาขึ้นไปไม่ได้ นี่ให้เขาปีนไม่ได้เราต้องวางอย่างนี้ อุ้ยจากกลางคืนอีกแล้วเขาปีนขึ้นไม่ได้เราก็ขึ้นไม่ได้โอ้เกือบแล้ว ฝั่งนี้ เราต้องเอาอันนี้มากันไว้ตรงนี้ นี่ มีตัวอะไรขึ้นมาไหมนะมีคนกระโดดอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน เอ้ยมาไงอ่ะ อันนี้เป็นรปภ. อาวุธเราจะพังแล้ว ตรงนู้นมันจะขึ้นได้เลยทุกคนอุ้ยเขาตีของเราพังแล้วไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องวิ่งแล้ว ฮึบฮึบ ต้องวิ่งเอาชีวิตรอด มีคนตามมาไหมทุกคนมีคนตามมาด้วย แย่แล้วทุกคน ทำไงดีตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ ไม่มีใครตามมาแล้วนะ หรือเราไปขึ้นตู้ตรงนู้นดิแล้วอะไรแดงๆใต้เท้าเรา ทุกคนเราเหนื่อยโอ้โหมีหลอดอาหารด้วย Energy อย่าตามมาขอร้องละ อย่าตามมาเลยเหนื่อยแล้ว มีคนติดอยู่ข้างบน ปึ๊บเราขึ้นพักเหนื่อย เจ้าตัวพวกนี้เรามันใช้เวลาปีนขึ้นมานะเดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วเราค่อยหนี ดูข้างหลังให้ดี เหลือเวลาอีกครึ่งคืน โอ้มันติดบั๊กข้างบนตามเรามาไม่ได้มันมาแล้วมันมาปุ๊บเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเลย มันใช้เวลากระโดดเยอะเรารอเวลานี้เพื่อ restat restamina อันนั้นเป็นน่าเป็นยามนะ ขึ้นทางไหนก็ได้แต่ว่าอย่าขึ้นข้างหลังพอ มันมาแล้วพอมันมาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอันขึ้น นี่เทคนิคการเอาชีวิตรอดโอ้แต่อาจจะไม่รอด ขึ้น อันใหม่ ยอดทุกคนเราของจริง มันมาอีกแล้ว มาได้ไหมมาได้ไหมเฮ้ยอู้เราโดนกัดเราโดนกัด เราขึ้นอันนี้อึ๊บ วิธีการจุก ที่สุดยอดเราโดดขึ้นอีกอันนึงจะตามมาหรือเปล่า ตอนเช้าแล้วโอ้โหเกือบไม่รอดทุกคน เลือดลดเยอะมาก ตรงนี้เป็นแผนกเฟอร์นิเจอร์นะ ตรงนี้เป็นอะไร shotgun แสดงว่าต้องมีปืนสิเนี่ย เอ้ยเรามีปืน shotgun เก็บเลยกระสุน shotgun เก็บอาหารเรากินอาหารก่อนเราหิว เรามีปืนแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากละ แต่ลูกกระสุนเราน้อยนะ เราต้องหาของเพื่ออยู่รอดไม่มีอุปกรณ์ฮิวเลือดเหรอมีแผนกแบบว่า พยาบาลไหม med kit หรือ energy ใช้ได้ไหม โอ้ energy เพิ่มเต็มเลย เก็บเบอร์เกอร์ไว้สักอันหนึ่งเผื่อฉุกเฉิน ผมอยากต่อขึ้นไปข้างบนอะมันต่อได้ปะ โอ้มันต่อขึ้นไปข้างบนได้ทุกคน เราก็ต่อขึ้นไปเรื่อย อึ๊บ ต่อขึ้นไปอย่างนี้ได้ เรากระโดดขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บเรากระโดดขึ้นไปอย่างนี้ได้ ว่าแต่ไอ้เจ้าพวกนั้นมันจะกระโดดขึ้นมาได้หรือเปล่า เหมือนตรงนี้มันจะกระโดดขึ้นมาไม่ได้นะทุกคนแต่เราต้องเก็บ อันนี้อึ๊บเก็บอันนี้ ปึ๊บแล้วก็เอา ปิดไว้ตรงนี้ แย่แล้วทุกคนมันร่วงไปแล้ว ดูซิว่าคืนนี้มันจะขึ้นมาหาเราได้ไหมไอ้ตัวพวกนี้ เจ้าตัวพวกนี้มันขึ้นมาไม่ได้แล้วน่ะ ความสามารถของเรานี่มันช่างเก่งกาจจริงๆเอ๊ะมีตัวอะไรโดดอยู่ข้างล่างแกขึ้นมาไม่ได้หรอก เราฟันมันโดนไหมเฮ้ยเราฟันมันโดนด้วย อ้าว แย่แล้วทุกคน เราไม่ได้ฟันมันโดนเราฟันหลังคาตัวเอง เราต้องไปหาหลังคาของเรามาเพิ่ม นี่ดูมันโดดมันโดดจะกินเรา ไม่มีทาง ไม่มีทางที่แกจะกินฉันได้ เพราะฉันอยู่ข้างบนนี้ นี่แหละคือจุดยุทธศาสตร์ของเราทุกคน เราจะมาแอบตรงนี้ทุกคืน ว่าไงคุณยาม เอ๊ะเสียงแจ้งเตือนอะไรอ่ะอ๋อหมดวัน โอเคเราทำทางขึ้นของเราใหม่ พนักงานตอนคืนนี่โหดร้ายมากนะ เราทำทางขึ้นของเราใหม่ พอเสร็จแล้วเราตอนคืนเราต้องเก็บทางขึ้นของเรานะ เราออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายทุกคนเราต้องจำทางกลับให้ได้นะ เราสำรวจกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้าง Energy Drink เก็บไว้ เอากินอาหารเลยโอ้อาหารเพิ่มน้อยมาก แต่ Energy Drink เนี่ยเพิ่มเยอะ ดาบคาตานะอันใหม่ เก็บเลย เอาไว้ช่องเก็บของเรามาน้อยมากเลยนะ เราต้องมาฟาร์มโซนแผนกข้างหน้านะทุกคน โซนแผนกข้างหน้านี่ของเยอะมาก แล้วว่าเรากลับไปที่พักกันเถอะทุกคนอ๋อวนมาตรงนี้พอดีเลย อึ๊บอึ๊บ ตอนนี้คืนที่4แล้วทุกคน เราใช้แผนเดิมอยู่บนนี้ แล้วก็ไม่มีตัวอะไรเห็นเราด้วยนะ มันจะมีตัวแปลกโผล่มาหรือเปล่าอ่ะ แต่จริงๆเกมนี้มันเล่นได้4คนนะทุกคน แต่ผมมาคนเดียวอ่ะ เพราะผมโหดมาก แล้วก็ภารกิจสูงสุดอ่ะ ของเกมเนี้ย ของแมปเนี้ย ก็คือเราอยู่รอดถึง14วัน นี่คือภารกิจสูงสุดของแมปนี้ แล้วมีอะไร แกปีนขึ้นไม่ได้หรอก เฮ้ย ยิง ยิง มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันจะโดดเหยียบหัวเพื่อนมันขึ้นมาหรือเปล่า นี่เรายิงมันตายแล้ว อ๋อ เหมือนถ้าไอตัวรปภ.เจอเนี่ย มันจะแท็กตัวเรานะ จะยิง ว้า เช้าแล้ว แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เราไปหาของกินเพิ่มดีกว่า วันที่5 รู้สึกว่าเวลาลดไวขึ้นไหมเนี่ย วันที่5 แต่เลือดเราอะไม่มีวิธีเพิ่มเลยนะ หาวิธีเพิ่มไม่เจอเลือดเราอะ ถ้าใครรู้วิธีเพิ่มเลือดพิมพ์บอกผมหน่อยนะ ถ้าซอมบี้ก็ไม่ drop item ตกลงผมยังไม่รู้เลยว่ามันคือซอมบี้หรือตัวอะไรอะ มีโคมไฟด้วย เราโคมไฟไปไว้ที่บ้านเราดีกว่า เอ๊ะ ทางกลับอยู่ไหน จะหมดวันแล้ว ไม่ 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 จะหมดวันแล้วทุกคน เราต้องทิ้งโคมไฟไว้ตรงนี้ก่อน เราต้องโดดขึ้นข้างบนก่อน แล้วถ้าไว้อย่างนี้ซอมบี้โดดขึ้นได้สิ แย่แล้ว เราเก็บแผ่นไม่ทัน ทั้งนั้นเราต้องล่อซอมบี้ให้ไปฝั่งนู้น ไม่ให้ซอมบี้ขึ้นแผ่นนั้นได้ ไม่มีใครเห็นทางนั้น ฉันคือนินจาเต่า ไม่ใช่ เพราะฉันคือวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน พอตอนกลางคืนเจ้าพนักงานพวกเนี้ย หน้าไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ แต่ว่ามันกลับดุร้ายขึ้น นี่คือจุด end game ของเกมนี้ทุกคนจำเอาไว้ เพียงแค่เราขึ้นบนกำแพงที่สูง มันก็ไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมาหาเราได้แล้ว แต่ผมอยากเพิ่มเลือดมากเลยอะเลือดไม่เพิ่มให้ด้วยนะ ก็คือถ้าเราพลาดโดนกัดตอนคืนอีกก็คือตายเลยนะทุกคน นี่ขนาดเราโดนกัดไปครั้งเดียวเลือดเรา65เราโดนกัดแล้ว 3-4 ครั้งแน่ไม่เหลือเลย อยากโดนกัดจังเลย มากัดหน่อยได้ไหมเนี่ย อยากโดนกัดจังเลยทุกคนเช้าแล้ว เราไปเอาแผ่น metal sheet ด้วยต้องกระโดดขึ้นไปข้างบน จริงๆไม่ต้องเป็น metal sheet ก็ได้นะ มันมีแบบว่าหลายหลายอย่างมากเลยตรงนี้วางได้ สวยทุกคน ตอนนี้เราอยู่รอดมาแล้ว 8 วัน ใน quest มีให้อยู่ถึงวันที่ 14 ถ้าถึงวันที่ 14 นี่คือ quest มันสุดแค่นั้นแหละ ผมจะเอาให้ถึงวันที่ 14 นะ ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหา เดิน วางตรงนี้ อ่ะ วางได้ อาหารวางข้างบนได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็นที่เก็บอาหารเราดีกว่า นี่วางได้ โอเค ลงไปเอาอาหารเพิ่ม นี่ลอยฝั่งนี้ อันนี้คือที่เก็บอาหารเรา คือแบบอาณาจักรเราแบบใหญ่โตมากอ่ะ คือถ้าผมอยู่อย่างนี้ได้ถึงวันที่100อ่ะ จริงๆอ่ะ คือแบบถ้าผมอยู่วันที่100คือแบบว่าไม่ได้กินเลือดผมอ่ะ วางเป็นอาณาจักรไปเลยข้างบนเนี่ย แต่ว่าเป้าหมายเราคือวันที่14พอ เพราะว่ามันจะยาวเกิน ตรงนั้นก็มีอาหารสำรอง ในมือก็มีอีก2อัน แถมยังมีลูกซองด้วย แบบผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน อันนี้ครั้งแรกเลยนะ แต่พอดีแบบว่าผมมันเก่งไง ใช่ไหม คือไม่ต้องมีคนอื่นชมอะ เราชมตัวเองอะ เราเก่งอะ โอ้ เช้าแล้วทุกคน เราหาทางออกนอกร้านดีกว่า เมื่อกี้เราได้ achievement มาด้วยทุกคน เล่นครบ2 วีคก็แน่นอน เพราะเรามันโหด exit เอ้า ทุกคน เรายังออกไม่ได้อะ เราอยู่ไปถึงไหนอะ แย่แล้ว เรากลับไปบ้านเราก่อนดีกว่า อ๋อ คนเราเจอกล่องปฐมพยาบาลแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่กล่องปฐมพยาบาล อ่ะ แล้วใช้ไงอะ ใช้ไม่ได้ทุกคน เราต้องทิ้งอันนี้ก่อนหรือเปล่า อ่ะ นี่ อู้ เลือดเราเต็ม100แล้ว เอาละครับทุกคน การเอาตัวรอดในห้างสรรพสินค้าที่มีแต่เรื่องแปลกๆ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เราอยู่ได้15วันทุกคน แล้วก็น่าจะอยู่ได้อีกเรื่อยๆเลย ถ้าอาหารเราไม่หมด แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีคนมาช่วยเราออกหรือเปล่า ไว้ติดตาม part หน้านะทุกคน รอเขาอัปเดตใหม่ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ